อ้าวจ้ะ
ขอบคุณด้วย
ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดลูก
ไปกันเด้อ เดี๋ยวผมไปใหม่ผมไปเยอะ
จ้าเฮ้ย
เดี๋ยวจะกำลังจะอาบน้ำละโอ้9 โมงตรงนะฮะ
ตรงนู้น
พอพอพอก่อนถอยก่อนเบรกแยก ถอยไปโลถอยลูกถอย เออเก่งมาก เอาไอ้วิ่งมาก่อนเอาไอ้วิ่งมาก่อนเบรกเบรก โอ้ชนละ แรงจริงว่ารถไป
ฮะ
เฮ้ยเราต้องทำได้เราต้องทำได้
โอ้
เย้
ย โอ้
มา
ยอมที่ไหนล่ะยอมที่ไหนล่ะ ขนแล้วเว้ยขนแล้วเว้ยขนแล้วเว้ย
สู้สู้เออนี่วะ เดี๋ยวฮะ ชนได้ฮะฮะ ฮะ
มาไอ้ของคุณก่อน
ฮะ โอ้ยเอามากัน
โอ้ปล่อยปล่อยปล่อยครับมันจะหักมันจะหัก
เอาไปนั่นนั่น
ของเรามันเป็นเหล็กนะลูก
ก็ซื้อทานชาติได้กับปอด
ของรถถังเล็กเหรอ
ซื้อทานชาติได้นะเตือเดียวนั่นมาคืนกับชาติไหวฮะ นี่ก็ซื้อเป็นก้อนละขวางละขวาง
นี่ มาชนชนแบบจะกลัวแล้วเนี่ยมา
ซื้อทานที่ชาติไหวฮะแล้วก็มาคืนเขาก็ชาติไหวมันนี่มันก็มาเล่นแถวเนี่ยกัน
เกียร์อย่าเกียร์ เกียร์อย่าเกียร์
นั่น อย่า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 ปะ
เกียร์ด้วยรถถึง
ฮะ
เดี๋ยวไปถึงบ้านตาไปขุดทรายบ้านตาหรอก
ฮะ นี่ก็คนใหญ่วะ
รถถังมันซิ่งเหลือเกิน <laughs> ดูได้
เออเออเออไปแล้วเออเป็นหัวรถถังฮะ เอาเอาเอา โอ้โห เฮ้ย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 เร็ว เรามันสู้ฮะ มันสู้
ชนแล้วชนแล้วเว้ย
ตาย
ถอยถอยถอยเอาถอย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 ชนเลย
เอาละสู้ฮะวะมันรถนะมันรถนะ
ไอ้
มันรถนะมันบิดไปคนเดียวนะ
ขึ้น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 หันมาหันมา
อืม บิดดีเฮ้ย
ดูมันดัน
นั่นกินนะ
อย่า
พอเบรกก่อน มันโกก็หมุนใจอยู่ลูกพอลงโอ้ชน
จนท่านจนไอ้มาท่าน
เอา
ฮะ
โอ้
ไป
ฮะ
ชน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 
โก้
ชน
แขนจะหักจะไปลงแขนลง
ชน
ดันไปแล้ว
ชนชนชน
ฮะ
ชนชนชน
ฮะ
เก่งว่าฟาโลน โอ้ยมันจุดแล้ว
โอ้ไม่ได้ยินสักอย่างเองก็
พ่อสั่งก็ พ่อสั่งให้ก็อันหนึ่งสิ
อะไรเขาถัง
เป็นยัง
ใช่รถถังอันหนึ่ง
เออ
อัน ดักแล้ว
เอาสิมาดิมาสิ